เอาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์เรามาอยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอรัญญประเทศนะคะสถานีผลิตน้ำและกระจายน้ำที่บ้านด่าน
กรมทรัพยากรน้ำโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหกนะคะคุณยายเล็งเห็นความสำคัญของประชาชนนะคะให้ชายแดนเนี่ยได้มี
น้ำใช้อุปโภคบริโภค
น้ำใช้อุปโภคบริโภคค่ะ
ในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาประเทศนะครับ เราได้ดำเนินการตามที่กระทรวงมหาดไทยและกรมทรัพยากรน้ำแห่งชาติกำหนดนะครับ ท่านผู้ว่าสมบูรณ์สุนันทพงศักดิ์นะครับ ก็ได้มอบหมายเพื่อป้องกันปัญหาภัยแล้งทั้งระยะสั้นและระยะยาว
มีน้ำมีชีวิต เย้กรมทรัพยากรน้ำใช้เครื่องสูบน้ำมาช่วยและก็ที่การประปาส่วนภูมิภาค
เราได้รับการอนุเคราะห์กับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำบูรณาการร่วมกันคลองบ้านด่านเป็นน้ำหลากทุ่ง
เอาเหรอ
ทางเราก็ต้องรีบสูบขึ้นมากักเก็บน้ำเนี่ยเนื้อที่ประมาณ
มีที่พักเก็บ
สองร้อย กว่าไร่ ความจุ
โอ้
สองจุดสาม ล้านครับ เพื่อใช้ในฤดูแล้ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนึกถึงประชาชนเป็นหลักจึงได้ร่วมมือร่วมใจกับการประปานะคะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้มีน้ำกินน้ำใช้หกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะใช่
สามเดือนต้องให้อยู่ในนี้สองร้อยไร่
แล้วเราก็จะส่งต่อให้การประปา
โดยสองกรมสองกระทรวงมาผนวกกันและทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมีน้ำใช้ทั้งปีค่ะ
น้ำประปาส่วนภูมิภาค
น้ำประปาส่วนภูมิภาค สะอาดมาก
สะอาดมาก
แจกฟรีเพื่อประชาชนเยี่ยม
แจกฟรีเพื่อประชาชน
เรียกใช้กรมน้ำได้ค่ะแล้งนี้ต้องรอดเย้
แรงนี้ต้องรอด